อ่ะไปมาสามสิบมึงจ่ายไหมสามสิบกูก็ไม่จ่ายกูเลือกตีสามสิบ
ไม่จ่ายหรอกเล่นดีกว่า
เออ
เออ
เรื่อยจักอะไรก็ไม่รู้ก็ปล่อยมัน
เขา ไม่เขาบอกว่าหนาวนักเหรอ
นี่มันเรื่องที่กอดไออุ่นอะไรนั่นแหละวันนั้นแหละกอดไออุ่นแหละ
<laughs>
ถามไอเจว่าไอเจตู้มันจะมาช่วยไหมตู้มันบอกว่าอ่าไอเจบอกว่าเดี๋ยวถามเขือก่อนเนี่ยก็ถามถามว่าแก๊งเรามันขาดปืนเยอะนะฟ้าปืนออกไปห้าหกกระบอกนะ กูก็อยากให้ได้ปืนเหมือนกันแหละไอ้เหี้ย
คนที่ออกไปปืนหมดเลยพี่
โห
พี่พี่ฟ้าไปทำอะไรมาเนี่ย
อืม
พี่ฟ้าไปทำอะไรมาเนี่ยโดนตีเรื่องเรื่องพี่ฟ้า
ทำอะไรวะ ไอ้เฮียแล้ว
เรื่องทวิตอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเขามาซื้อเนี่ย
ไอ้ฟ้าเขาซื้อเรื่องมึงด้วยนะไอ้สัตว์ไม่ใช่มาซื้อเรื่องไอ้ขวดอย่างเดียวนะกูบอกไว้ก่อนนะ
เออเรื่องทวิตมันได้ตีเหรอมันไม่ได้ตีอยู่แล้ว
เฮ้ยฟ้า สภาโดตัดสินว่ามันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่อง เก่าโดมันอยากให้เคลียร์เรื่องเก่าๆมันจะได้จบคือโดมันบอกว่าจบก็คือจบเพราะว่าโดไม่ใช่สอมันบอกงี้มันแต่มันก็
Hey, wake up.
save เราแล้วนะโดอ่ะมัน save เราสุดแล้วนะให้สามสิบใบ
อ่ะ เรื่องเขือดเอ้ยเรื่องขวดสามสิบเรื่องพี่ฟ้าอีกสิบห้าเป็นสี่สิบห้า
เออเรื่องมึงสิบห้าใบเป็นสี่ห้าเองมันก็ save สุดแล้วนะตอนเนี้ยเพราะว่าโดมันบอกเสนอให้จ่ายสิบห้าตอนแรกเขาเรียกเขาเรียกมาสามสิบเฮียอ่ะสามสิบเป็นมึงมึงจ่ายไหมฟ้าอ่ะ
เขาบอก
ฟ้า
อืม
อ่ะไปมาสามสิบมึงจ่ายไหมสามสิบกูก็ไม่จ่ายกูเลือกตีสามสิบ
ไม่จ่ายหรอกเล่นดีกว่า
เออ
เออ
มันทีนี้แม่งพูดอะไรไปเรื่อยจักอะไรก็ไม่รู้ก็ปล่อยมัน
เขา ไม่เขาบอกว่าหนาวนักเหรอ
นี่มันเรื่องที่กอดไออุ่นอะไรนั่นแหละวันนั้นแหละกอดไออุ่นแหละ
<laughs>
มันบอกว่าเราอะออกออกไปปุ๊บเราถ่ายเลยทั้งทั้งที่มันพูดก่อนแล้วนะว่าแจ็คจะคุยจะคุยกับแจ็คไหมเออแต่ก็ปล่อยมันเถอะเพราะว่าโดโดมันก็บอกแล้วว่าคือจบคือตีเรื่องนี้จบก็คือจบเรื่องเก่าจบเลยก็คือ เราก็ไม่ไปแหลมอีก แค่นั้นเอง อันเนี้ยมันคือเรื่องเรื่องที่รวมๆคือมันพยายามที่แบบว่าเอาเรื่องรวมๆมาเพื่อจะได้ตีมเข้าใจปะ อืม
อืม
อืมก็นั่นแหละก็โดนตีรอบนี้ไปมันก็น่าจะน่าจะไม่มีอะไรแล้วล่ะ ถูกปะล่ะ ไม่จบมันกูรู้แล้วมันไม่จบหรอกกูรู้ แต่ทีเนี้ยเดี๋ยว น้องก็ต้องเข้ามายืมเข้ามายืมรถยืมอะไรกันต้องมาเช่ารถอีกดิ
มันต้องเช่าอะไรเยอะเล่นเอาสองสองรีพอแล้ว
พี่ครับผมขับรถแป๊บนึงได้ไหมครับ
สี่สิบห้าใบ
อะไรของมึง ไอ้ฟ้าเออกูถามหน่อยฟ้ามึงอยากเอาคนเข้าเพิ่มไหมหรือมึงจะเล่นเท่าที่มี
อยากเอาเข้าอ่ะ
อยากเอาเข้าก็ตอนแรกอะไอ้แป๊บกูจะชวนไอ้แป๊บมาคุยกับมึงไอ้เหี้ยแป๊บ แป๊บ แต่ไอ้แป๊บอะไอ้ไอ้เหี้ยแป๊บเนี่ยมันไปปล้นอาร์อาร์ไม้มันเลยหายเลยและแม่งเสือกไม่พกบัตรประกันด้วยนะ
แป๊บนึงแป๊บนึงพี่มันแป๊บนึงตอนนี้มันว่างกี่สล็อตผมกำลังคิดอยู่ผมจะเอาคนของผมมาช่วยเนี่ย
มีแต่มีดอย่างเดียว
ตอนนี้มีสามสิบสามถ้าอาตู้ไม่ออกนะถ้าอาตู้ไม่ออกมีสามสาม แล้วก็ได้พี่เปามาเป็นสามสี่ แต่พี่ไม่รู้ว่าว่าดิกจะอยู่หรือเปล่านะต้องถามดิกก่อนถ้าดิกอยู่
ดิกพัก
ไม่ก็ยังไม่รู้เดี๋ยวถามไอทีมันจะอยู่ช่วยไหมถ้ามันอยู่ช่วยก็เป็นก็เป็นสามสี่ถ้าไม่อยู่ช่วยก็เป็นสามสาม เออแล้วก็แล้วก็ออตี้ออตี้ไม่รู้ครบยังน่ายังไม่ครบมั้งไม่รู้ว่ะครบยังวะ กูโทรโทรหาไม่ตอบใส่ไม่อยู่ แล้วทีเนี้ยก็คือไอ้แป๊บซี่มันมีแค่มีดไม้มันหายไปแล้ว แต่มันเล่นรู้เรื่องอยู่เนี่ยมันมาจากวอต
ไม่ไหวหรอกพี่ยกมีดอย่างเดียวอ่ะ
อืม
มีดไม้ยังแย่เลยพี่
เออแล้วทีเนี้ยมีจาก เอส เอ็ม ดี ดาวมาคนนึงชื่อจากัวมีมีดไม้ปืนแต่ปืนบวกศูนย์ มึงจะมาช่วยอีกคนล่ะมันก็ว่างหกคนน่ะหกที่อ่ะ มึงไหวไหมล่ะ เออแบบซี่ โอ้ยตั้ม ใบยังแดงอยู่เลยไอ้เหี้ย <laughs> โอ้ยรู้แล้วครับสล็อตที่สี่สิบเอ็ดอ่ะจ่ายเงินแก๊งทุกวันอีน่าเหี้ย
ฮะพี่เปาพี่เปาเข้าสล็อตแล้วเหรอ
มึงมาไหมล่ะไอ้ครวยมึงมาไหม อ่ะแล้วก็จะมีมีไอ้นี่อีกนะมีตั้มโซแบสอีกนะรับไหม
ไอพี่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 ยก พี่พี่เปาพี่เปาเข้าสล็อตแล้วเหรอ
ก็จะเอาเข้าเนี่ยแหละ
แกติดอยู่นู่นไม่ใช่เหรอ
ก็กูจะเอาเข้าเฮ้ยแป๊ะเป็นอะไรไอ้แป๊บซี่
ไม่ใช่ถามไม่เฉยเขาไม่ได้
ครับพี่ชาย
อันนี้มึงลองคุยกับฟ้าดิฟ้า
อ๋อ
เนี่ยอ่ะแป๊บ ไอเนี่ยมันมาขออยู่แบบตั้งนานแล้วอ่ะแบบสี่ห้าเดือนแล้วอ่ะ <laughs> แต่ยังไม่ได้อยู่อ่ะ
อันนี้มีอาวุธแล้วนะ
มี dagger
ตอนแรก เออตอนแรกมันมีมันมีมีดไม้
อย่างเดียวเลยเหรอ
ใช่อย่างเดียว
มันมีมีดไม้แต่ไม้มันหายเพราะมันไปปล้นอาร์อาร์อาร์เขาเลยเอาให้เลย
อืม
หายเลย
อืม
แล้วก็ไอออตี้ออตี้พี่ว่านะมัน ที่วันมาคุยวันนั้นมันครบเจ็ดวันยังวะยังยังไม่ครบ
ผมไม่ครบเอาอะไรไปครบพี่
ไม่ครบก็ไม่เป็นไร
เอาเรื่องอะไรก็เคลียร์หมดแล้วใช่ปะล่ะ
เคลียร์แล้วหมดแล้วไม่มีแล้ว คุยกับคนชื่อโกไปแล้วเขาบอกมันไม่มีอะไร
สล็อตว่างหก พวกอาตู้ยังไม่ได้มาออกสล็อตเลยนะพี่เบม
ก็ทีเนี้ยกูถามไอ้เจว่าไอ้เจตู้มันจะมาช่วยไหมตู้มันบอกว่าอ่าไอ้เจบอกว่าเดี๋ยวถามเขือก่อนเพราะตอนเนี้ยก็ยังไม่รู้ว่ามันจะมาช่วยไหมถ้ามันไม่มาช่วยก็ต้องมาออกแต่ว่าพรุ่งเนี้ยพรุ่งเนี้ยเราตีสองทุ่ม
โอ้มันมาออกมันไม่ทันนะดิพี่มันจะไม่ทันแล้วนะ
แล้วตอนนี้มันจะมาหรือเปล่าล่ะกูถามไปดิ
มันตีหนึ่งแล้วอ่ะ
มันก็ไม่มาหรอกแต่แต่พรุ่งนี้ตีสองทุ่มก็คือเราก็ต้องเข้าให้ไวอ่ะแล้วทีเนี้ยกูก็เพิ่งรู้จากไอ้แป๊ะว่าพรุ่งนี้เขามีประชุมสามทุ่มตอนแรกกูก็จะเอาเรื่องนี้ไปไปอ้างไปเป็นสี่ทุ่มแต่ว่ากูมองว่าเดี๋ยวน้องก็ไปเรียนอะไรไปเรียนกูว่ามันจบมันก็จบได้นะรีเดียวอ่ะ
อ่า
ก็รีเดียวอะถ้าเราได้ก็จบอ่ะถ้ามันได้มันเราก็จบอ่ะ
โอ้เราอะจบมันไม่ได้หรอกพี่
อืมมึงอย่าประมาทฝีมือตัวเองดิมึงชอบถ่อมตนอีกไอ้เหี้ยมึงมีก็เล่นให้เต็มฝีมือดิท่าน แต่ทีเนี้ยก็ถามถามว่าแก๊งเรามันขาดปืนเยอะนะฟ้าปืนออกไปห้าหกกระบอกนะ กูก็อยากให้ได้ปืนเหมือนกันแหละไอ้เหี้ย
คนที่ออกไปปืนหมดเลยพี่
ก็เออไง ดิกก็ต้องพักอันนี้ดิกเดี๋ยวต้องต้องถามอีกรอบนึงก่อนว่ามันจะมาเล่นไหม ถ้ามาเล่นได้ก็ดีปืนสี่ แต่ถ้าดิกมันจำเป็นจริงๆก็ ไม่ไม่ไม่ทัน ไอ้โรมมันจะอยู่ดูไอ้โรมมันออกสล็อตยังไอ้โรมอะ
ไอไอวังวะพี่เอาไอวังปะ
บอกมันมาบอกมันเล่นอยู่แล้ว โรมออกแล้ว อืม เว้ยไอ้เขือไม่ยอมไอ้เขือต้องให้เขือเข้ามาต้องให้เขือเข้าแล้วให้เขือถามดูอะ ว่าว่าเขาจะมาเล่นไหม มึงจะเอามามึงจะเอามากี่คนนะ ถ้าตู้ออกก็ตู้ออกห้าก็มี ฮัลโหลอยู่ไหน
ครับของอยู่พี่ครับพี่ยก
ไม่ข้างบนเหรอพี่ถามหน่อยไอ้มึงตามไปเขือเข้าเมืองหน่อยได้ไหม
พี่เขือเล่น พี่พี่พี่เขือ ไออันนั้นอันนั้นอะพี่กำลังคุยอันนั้นอยู่อะพี่อะไรไม่รู้
โอ้คุย
ทำงานอะพี่ทำงานมหาลัยอะพี่
อืมอืมอืมไม่ใช่กูอยากรู้เฉยๆว่าพวกตู้จะมาเล่นไหม
ถามแล้วพี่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 เขือพี่พี่เขือบอกว่า ต้องถามพี่ตู้อีกรอบหนึ่งพี่เขือถามไปแล้วแต่พี่ตู้ยังไม่ตอบ
เออแต่มันต้องถามไอ้เคลียร์นะเว้ยเพราะว่าพรุ่งนี้มันสองทุ่มนะ
พี่เดี๋ยวให้พี่เขือรีบถามให้ครับพี่ยก
อืมอืมอืม
โอเค
หิวข้าวอ่ะก็ดูที่เราท้อป่ะ เนี่ยเอาข้าวอ่ะนะ หมึกมันจะมาไหมล่ะดู ลองถามดูดิ